สวัสดีท่านผู้ชม น็อกเอาท์อีกแล้วครับ <laughs> โรบอท วานเนี่ยไป หาที่โรงงานครับเอาไปซ่อม อยู่กับเขาไม่มีปัญหาอะไรนะ ที่เอาไปเช็คนะครับ ตู้เชื่อมไม่มีปัญหาตู้ ควบคุมไม่มีปัญหาครับแต่ว่าผมไม่ได้ยกตัวนี้ไป หาเวลาอยู่ สองวันครับคือ สมมุติว่าอาการมันเป็นวันนี้เนาะเมื่อวานนะครับอาการเมื่อวานเนี่ยมันปกติมาเชื่อมทุกอย่างปกติครับ แล้วคราวนี้มาวันนี้เปิดเครื่องมาปั๊บมันทำอะไรไม่ได้เลยอะลามครับผมก็ยกตู้นี้ไปโอ้โหดันโดนไปไกลครับลาดลี ไปเข้าเช็คไม่มีปัญหาครับ <laughs> ผมมาเสียบปลั๊กปุ๊บเจอเลย นี่ท่านผู้ชม ตัวนี้ครับ เจอแล้วตัวเจ้าปัญหาครับนี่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 มันนอนดิ้นเดี่ยวๆอยู่นี่ครับ เนี่ยนะ มันไปทำรังอยู่ในนี้ครับนี่นะ เนี่ยไปทำรังอยู่ในนี้ครับ แล้วมันก็ กัดสายไฟโรบอท ดูดูมันกัด <laughs> เนี่ยดูมันมันดูมันเข้าไปทำรังครับ เออไม่น่าเชื่อนะคือแบบ ผมก็ ใช้งานทุกวันนะโรบอทนะครับใช้งานทุกวัน นะ ดูเลยดูมันกัดดูมันเอาพวก เนี่ยเข้าไปทำรังครับ เนี่ยมันเอาพวก เนี่ยใบบงใบไม้เนี่ยเศษขยะ เข้ามาทำรังในนี้ครับ แหม อย่างนี้ก็ โอ้ผมก็ไม่รู้ทำไงเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องลอง โทรถามเขาดูนะ เออแหม โหแล้วผมจะซ่อมเป็นไหมวะเนี่ย แล้วสายไฟดูนะ มันก็ เยอะอยู่ค่อนข้างหลายสายนะครับ เนี่ย เนี่ยดูมันกัดเลย ปุ๊บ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  เออโหอุตส่าห์พวกเนี้ยไล่หมดเลยนะเนี่ย เปลี่ยน เขาเขาเปลี่ยนให้ใหม่เลยตอนเนี้ย ผมก็ไล่ดูสายทุกสายดูปุ๊บปุ๊บ เอ้ยมันแปลกๆเปิดตู้ให้ดูครับแต่ว่า ตู้มัน มันเข้าไม่ได้หรอกตู้เพราะว่ามันปิด ปิดสนิทนะครับ จะเข้าได้เฉพาะ เอ่อ นี่นะ ตู้ ตู้ควบคุมนะครับ อันนี้มัน มันเข้าไปไม่ได้ <laughs> แต่อันเนี้ยมันรูแบบเล็กมากอะนิดเดียวอะดูดิมัน อื้อหือ มันก็ช่างดันด้นเหลือเกิน <laughs> โอเค ตามนั้น เดี๋ยว ต้องลองโทรปรึกษาเขาดูครับว่า ส่งสายมาใหม่ได้หรือเรื่อยผมต่อสาย สายตรงโรบอทนะครับ แหมไอ้หนูเนี่ย โอเคครับผม